Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow?
สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงค่ะ ทุกคนอยู่ทางบ้านสำบายดีกันบ่ค่ะ ส่วนนั่งอยู่กับสำบายดีค่ะ <laughs> มา มาออกกำลังกายกันจ้ามื้อนี้ ตอนนี้ทางนั่งยวน เพิ่งสี่โมงแลงจ้าอากาศดีดี <laughs> จะว่านั่งยวนมาออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ น้ำก็เย็นสบาย อากาศก็ดีดีค่ะ <laughs> จังว่ามาออกกำลังกายก่อนนั่งอยู่สิไปเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะจ้ะ นั่นแหละมาเด้อมาออกกำลังกายนำกัน นั่งรู้สึกอันน้ำหนัก น้ำหนักโตขึ้นนั่งอยู่เลยลงมาออกกำลังกาย นี่แหละเป็นมื้อแรกครั้งแรกของซัมเมอร์เนาะค่ะ น้ำเย็นสำบายจ้ามาเด้อมาเด้อทำตามสัญญาเลยเด้อค่ะเด้อผู้ใดที่อัน อยากเห็นนั่งยวนใส่ชุดว่ายน้ำลงว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะนั่งอยู่ว่ายน้ำบ่เก่งเด้อจ้า กับพ่อได้ <laughs> กับพ่อได้จ้าว่ายน้ำบ่เก่งดอกกะ หัดเอาฝึกเอาเนาะค่ะ แต่กี้นั่งอยู่บ่กะบ่กล้าเด้นั่งอยู่ย่านเป็นคนย่านน้ำ คืออันแต่น้อยๆนั่งอยู่เคยอันตกน้ำ เกือบตายเนาะค่ะเนาะมาหลายครั้งแล้ว <laughs> พอมาอันพอมาอยู่นี่ละอัน แต่แล่นกับลูกๆเพิ่นเลยเลยหัดให้สอนให้เนาะค่ะเนาะนี่ละ ทำตามสัญญาเราเด้อผู้ใดอยากเห็น บ่ได้ใส่ทูพีเด้อ <laughs> ใส่เป็นชุดว่ายน้ำเต็มโตเด้อค่ะ ชุดว่ายน้ำเต็มตัวนะคะ แล้ว บ่กล้าใส่ดอกจ้าทูพี ย่านพี่น้องกินข้าวบ่ลง <laughs> ย่านฟ้าผ่า <laughs> นั่นล่ะนั่งอยู่ใส่ใส่ชุดเต็มตัวจ้า นะใส่ชุดเต็มตัว บ่กล้ายืนให้พี่น้องเห็นดอก ออกกำลังกายเต้นอยู่ในน้ำเนาะค่ะ เฮ้ย สิหุ่นดีบัดนี้ล่ะ <laughs> มาเด้อมาออกกำลังกันจ้า นั่งอยู่ก็ออกกำลังกายทุกเช้าล่ะ มื้อละสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะค่ะ เล่นฮูลาฮูปแน่เล่นโยคะแน่ เปิดหมอลำเต้นแน่ไปจั่งซั้นล่ะนั่งอยู่ <laughs> จังว่ามื้อนี้ล่ะ <laughs> ก็เลยมาว่ายน้ำพี่น้องเบิ่ง เทิงผู้อยากเห็นผู้ขอมาก็ขอมาเนาะค่ะเนาะ เห็นนั่นนั่งอยู่อันว่าอั่นมีสระว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำให้เบิ่งแน่ นี่ล่ะผู้อยากเห็นนี่ล่ะจ้า ชุดว่ายน้ำนั่งอยู่ก็มีหลายชุดอยู่แต่ว่ามื้อนี้นั่งอยู่เลือกชุดนี้ เดี๋ยวสิไปค้นมาใส่อยู่จ้าเพราะว่ามันเป็นอันหน้าซัมเมอร์หน้าร้อนแล้วบัดนี้ก็สิได้ลงเล่นน้ำซุมื้อล่ะแทบซุมื้อล่ะจ้า ญาติพี่น้องอัน ทางเมืองหนาวเพิ่นก็สิมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดนั่งอยู่ว่ายน้ำเก่งบ่ ฮะ มักนั่งอยู่ว่ายน้ำแบบใด <laughs> ว่ายกันสามสามสี่รอบ นั่งอยู่ก็เต้นออกกำลังกายแน่เปิดเพลงเต้นในน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ยืดแข้งยืดขา โอ้ย ชุดทูพีซนางอยู่ก็มีอยู่เด้ แต่ว่านางอยู่ใส่เวลานางอยู่อั่นเล่นผู้เดียวจั่งซี้นางอยู่ใส่อยู่ คันใส่มาออกอัดคลิปจั่งซี้นางอยู่บ่ใส่ดอกจ้า ออกกำลังกายด้วยกันค่ะ เฮ้ย เปิดหมอลำ เปิดหมอลำเต้น เปิดหมอลำฟ้อนแน่นนางอยู่มักเด้ <laughs> เป็นจั่งใดจ้า ทางนางอยู่สี่โมงแลง คันแม่นบ้านเฮาก็สิหกโมงเช้า พากันได้หยังกินเช้าน้อจ้า <laughs> อันนี้เดี๋ยวอันนางอยู่ว่ายน้ำแล้วนางอยู่ก็สิอั่นไปหาเฮ็ดกับข้าวแลงคือกันละห้าโมงแลงเนาะค่ะเนาะ จังว่าลงมาเล่นน้ำจักชั่วโมงหนึ่งนางอยู่จั่งสิขึ้นไปค่ะ <laughs> ว่าสิเล่นแต่เว็นๆพู้นล่ะแดดมันส่องนางอยู่ก็เลยบ่ลง แฮ่งดำอยู่แล้วย้านดำกว่าเก่า <laughs> จังว่ามาลงช่วงนี้ล่ะเดี๋ยวฉายพี่น้องเบิ่งนำนะจ้า มีเพื่อนบ้านเพิ่นก็อั่นนางอยู่ได้กินบาร์บีคิว หอมห่วยๆแล้วเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินแลง ไม่ว่าได้ยินเสียงเพิ่นอยู่ข้างข้างบ้าน <laughs> เพิ่นก็สิได้ยินเสียงนางอยู่คือกันล่ะเพิ่นสิว่าเว้าภาษาอิหยังสิว่าล่ะเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนบ้าน สุกแล้วเอิ้นกินนำแหน่เด้อค่ะเด้อ หรือโยนมาให้แหน่ก็ได้ <laughs> นางอยู่กับแจ็คสิได้หยังกินได้จ้า นางอยู่ว่าสิอั่นตำบักหุ่งนั่นล่ะตำบักหุ่งว่านางอยู่อั่นใส่ลูกชายต้มเส้นขนมจีนไว้ให้แล้ว เดี๋ยวนางอยู่ก็สิกินตำบักหุ่งเฮ็ดให้ลูกให้ผัวกินนางอยู่ก็สิเฮ็ดง่ายๆแหละจ้าผัดข้าวผัดข้าวใส่กุ้ง <laughs> จังว่ามื้อนี้มาคุยนำพี่น้อง เป็นมื้อแรกครั้งแรกของอันหน้าร้อนของซัมเมอร์เนาะค่ะเนาะแต่กี้มันอากาศมันหนาวน้ำมันเย็นเนาะค่ะ สระว่ายน้ำนางอยู่อันส่วนอันฝั่งท้ายสุดอันทางพุ่นลึกจ้าลึกหกฟุตเนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวนางอยู่สิว่ายน้ำอีกจักรอบสองรอบแล้วเดี๋ยวนางอยู่ก็สิขึ้นละจ้าให้ไปเฮ็ดกับข้าวยังว่าอั่นออกกำลังกายลดหุ่นก็พี่น้องขอมาล่ะอยากเห็นคักเนาะนี่ล่ะให้เห็นล่ะเด้อนี่จ้าแล้วนางอยู่สิว่ายอีกจักรอบเนาะเนาะอีกจักรอบสองรอบก็สิขึ้นละค่ะ <laughs> ป้าว่าย
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so
นี่ละจ้า เมื่อยได้จ้า ว่ายน้ำออกร่างกายนี่ ได้ทุกส่วนเนาะค่ะเนาะดี แต่ว่าก็เมื่อยไว้ เพราะว่านางยวนเพิ่งลงเป็นมือแรกจ้า เมื่อวานให้เบิ่งแล้วจ้า นางยูก็ขอขอบคุณนะคะเด้อ สำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอบคุณที่เขามาติดตามที่เขามารับฟังรับชมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวนางยูก็สิขึ้นแล้วเด้จ้า สิขึ้นแล้วเมื่อยแล้วพร้อม พอแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวมันสิหุ่นดีโพด <laughs> ค่ะ กระสั้นมื้อนี้คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ